ก็คือการใช้ชีวิต
ครับ
ให้มีความสุขจริงๆแล้วพฤติกรรมของร่างกายต่างๆในเรื่องของการออกกำลังกายในเรื่องของการรับประทานอาหารอันนี้ก็เพื่อส่งผลดีให้กับเขาเรียกว่าร่างกายให้ร่างกายอยู่ดีแต่จริงๆแล้วในเรื่องของจิตใจนี่ก็สำคัญ
อ่า ครับ
เพราะจิตใจถ้าหากว่าจิตใจไม่ดีเนี่ยร่างกายก็จะส่งผลไปด้วยบางคนกลุ้มใจอกหักเงี้ย
อ่า
พออกหักปุ๊บพานจะรับประทานอาหารไม่ได้ไปด้วยพานจะกินนอนไม่หลับไปด้วยอย่างเงี้ยหรือมีความเครียดอย่างเงี้ย
จริงๆ
อาจารย์เห็นข่าวว่ายังไง
จริงจริงจิตใจเนี่ยมันเป็นตัวกลางเลยฮะ
ครับ
ไม่ว่าเราจะไปปรับเรื่องอาหารปรับเรื่องการออกกำลังกายปรับอะไรก็ตามจิตใจเนี่ยจะต้องเป็นตัวกลางเสมอ
อืม ครับ
นะฮะเพราะว่าถ้าจิตใจเราไม่มีกำลังหรือพลังงานมันน้อยเนี่ยฮะถึงแม้ไปปรับเรื่องอื่นมันก็ได้ผลน้อย
อ่าฮะ อืม
นะฮะยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่า ธรรมชาติจิตใต้สำนึกของบางคน
ครับ
มันสะสมความเคยชินในการที่ชอบอยู่สบาย
ครับ
ตื่นก็ทำไม9 โมงฉันไม่ลุกอ่ะ
อ่าฮะ
<laughs> ฉันไม่เชื่อเที่ยงฉันไม่ลุกอ่ะอย่างเงี้ย
โอ้โหอาจารย์นี่พูดนี่สะท้อนถึงตัวผมหมดเลย <laughs> ถ้าไม่ถึงเวลาไม่ลุก
ฮะ <laughs> อะไรเงี้ยนะ หรือบางทีถึงเวลาก็ยังไม่ลุกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
นะครับ
มันสะสมมันสะสมซ้ำๆซ้ำๆจนกลายเป็นความเคยชินเป็นนิสัยไง
ครับ
เพราะฉะนั้น พอมันเป็นนิสัยในทางที่ไม่ดีแล้วเนี่ยต่อให้ปรับในทางอื่นมันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่
อืม
เพราะฉะนั้นมันต้องกลับมาแก้ที่ตัวจิตด้วย
ครับ
ฮะ
ฉะนั้นในเรื่องของ บางเรื่องอย่างเช่นเรื่องของความก้าวร้าว
ครับ
ที่เกิดขึ้นกับเด็กหรือแม้กระทั่งวัยรุ่นนะฮะเรื่องของการลักขโมยซึ่งจริงๆ ข่าวเมื่อไม่กี่วันมานี้ก็ได้บอกว่า
อืม
มีตังค์
อืม
คือครอบครัวไม่ได้ขัดสนอัตคัดแต่มันเป็นเรื่องของโรคบางประเภท
ครับ
ไปลักขโมยของอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือแม้กระทั่งเรื่องของการชอบเสียงดังชอบโอ้อวดอะไรต่างๆเงี้ย
อืม เออ ครับ
ซึ่งอันนี้มันเป็นพฤติกรรมที่บอกว่า โดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็บอกเป็นพฤติกรรมด้านลบ
ฮะ
ซึ่ง ก็ยอมรับเพราะว่าพอส่งผลพฤติกรรมต่างๆเหล่านั้นออกมาแล้วไปมีผลกระทบด้านร้ายกับชาวบ้านเขาเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นลบไปก่อน
ใช่ใช่
นะฮะ
ฮะ
พวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของพื้นฐานทางจิตในแบบไหนฮะอาจารย์
โอ้มันสาเหตุมันมากมายเลยฮะ
ครับ
อย่างเช่นบางคนเนี่ยถูกเก็บกดมาตั้งแต่วัยเด็ก
ครับ
ถูกเก็บกดอาจจะอยู่ในระเบียบวินัยมากพ่อแม่ดูทุกอย่างเลยจนกระทั่งเขาขาดอิสระเพราะฉะนั้นพอเขามีโอกาสได้อิสระปั๊บเขาก็จะทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับที่เคยถูกเก็บกด
อ่า ครับ อ่า อื
อย่างเช่นพ่อแม่กำ
ม
เคร่งครัดเหลือเกิน
ครับ
ห้ามใช้เงินเกินวันเท่านั้นเท่านี้เนี่ยนะฮะ
ก็เก็บกดเข้าเก็บกดเข้าอย่างเงี้ยนะ
อ่า อ่านะ
อ่าฮะ
ดูมันเหมือนดีไง
ฮะ
พอเด็กอยู่ในโอวาทอยู่ด้วยกันกับคุณพ่อคุณแม่เขาก็อยู่ในวินัยได้แต่พอหลุดออกไปปุ๊บเด็กบางคนเขาจะ
อืม ครับ
ตรงกันข้ามเลย
ครับ
คราวนี้ต้องการใช้เงินมากคราวนี้เมื่อต้องการใช้เงินมากแล้วเอาที่ไหนล่ะ
อืม อ่าฮะ เออนั่นแหละ
ใช่ไหม <laughs> ก็ต้องหาวิธีละ
<laughs> อ่าฮะ
มันก็เป็นอย่างนั้นก็ได้
ซึ่งจริงๆถ้าจะพูดอย่างนี้ก็คือการใช้ชีวิตอยู่ไม่ว่าจะเป็นการสั่งสอนจากพ่อแม่กับลูกหรือแม้กระทั่งจากครูบาอาจารย์เนี่ยก็คือวิธีการเนี่ยจริงๆแล้วต้องรู้จักถึงพื้นฐานนิสัยใจคอของมนุษย์ก่อน
อืม ครับ
ถ้ารู้ถึงความต้องการเท่านั้นน่ะอย่างเรื่องของการบังคับ ต้องรับประทานอาหารอย่างนี้อย่างนั้นตั้งแต่เด็กหรือแม้กระทั่งเรื่องของถูกจำกัดเรื่องเงินอย่างเงี้ยถ้าหากว่าพ่อแม่สอนได้ถูกต้องเนี่ยผมเชื่อว่าคือก็ต้องมีอารมณ์อร่วยกันบ้างไม่ใช่ว่าแหมจะ
อืม ใช่ใช่
ห้ามไปหมดทุกเรื่องให้เขาเรียนรู้เองบ้างอย่างเงี้ย
คือต้องให้เขาเข้าใจ
ฮะ
เหตุผลนะฮะเหตุและผลต้องพยายามให้เขาเข้าใจตรงนี้ให้มาก
ครับ อืม
เขาก็จะเข้าใจว่าทำไมคุณแม่ถึงพยายามบังคับ
ครับ
ให้รู้จักประหยัดให้รู้จักอดออมนะฮะถ้าเขาเข้าใจได้
อืม
โอกาสที่จะเพี้ยนไปมันก็จะน้อย
ครับ
นะฮะ บางคนเนี่ยบางทีไม่ได้ถูกเก็บกดละถูกตามใจมาก
ครับ
ตามใจมากอะไรก็ได้
อืม
ผมยังเคยเจออยู่ครอบครัวหนึ่งคุณแม่มาเล่าให้ผมฟัง
ครับ
ว่าทำไมลูกแกเรียนไม่ดีเลยเรียนไม่เอาไหนเลย
อืม
พอ คุยกันไปคุยกันมาถึงพบนี่ฮะ คุณแม่เนี่ย รักคุณลูกมาก
อ่า
แล้วมีนิสัยตามใจ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาคุณลูกได้การบ้านมาจากโรงเรียน คุณแม่ก็ทำให้เสร็จเลย
ครับ
<laughs> คุณลูกไม่ได้ทำคุณแม่ทำให้
อืม ครับ
แล้วคุณลูกก็เอาไปส่งครู มันดูง่ายใช่ไหม
อ่าฮะง่ายมาก
แต่พอตอนสอบเด็กมันก็สอบไม่ได้สิเพราะเด็กไม่ได้ทำเอง
ครับ
อย่างเงี้ยเป็นต้นคือตามใจเกินไปเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดนะฮะก็หลักธรรมะฮะเดินสายกลาง
อืม อืม เดินสายกลาง
ไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไป
<laughs> ฮะ ครับ
ให้มันพอดีพอดี
อ่าฮะ
คราวนี้ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าแล้วขนาดไหนล่ะจึงพอดี
อ่าฮะนั่นน่ะสิอาจารย์
นี่แหละคือจุดยาก <laughs> จุดยากในการวินิจฉัย
<laughs> แล้วมันจะเรียนรู้ได้ไงฮะอาจารย์ในเรื่องนี้เนี่ย
แต่ถ้าเผื่อเราเข้าถึงจิตใต้สำนึก
ครับ
ฝึกจิตใต้สำนึกบ่อยๆเนี่ยนะฮะจิตใต้สำนึกก็จะปรับสมดุล
ครับ
จะปรับความพอดีเอง
อืม อ่า
แล้วเราจะรู้ว่าอันนี้แรงไปนะอันนี้เบาไปนะมันจะรู้ได้ตัวเองจากภายในอะครับ
ครับ
นี่นะคือความยิ่งใหญ่ของจิตใต้สำนึกขอให้สื่อสารกับเขาได้เท่านั้นเอง
อืม ครับอาจารย์แล้ว